สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ออกคลิปวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายท่านตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็อยากจะมีชีวิตใหม่ เรามีแผน เราวางแผน เรามีแพลนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองด้านใดด้านหนึ่ง ก็พูดตามความจริงนะคะ หนึ่ง ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลที่แบกมาในวันเกิด ดวงชะตาที่เป็นการสรุปผลจากชาติไหนก็แล้วแต่จากอะไรก็แล้วแต่ออกมาเป็นเราในชาติปัจจุบันนี้ในวันที่เราเกิด มันมีความสำคัญมาก แต่เราอยู่ในร่างใหม่ เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้เช่นกัน ถ้ากรรมเก่าที่สรุปผลมาจากอดีตชาติส่งเสริมให้เราได้ดิบได้ดี การวางแผน การทำอะไรก็แล้วแต่ การวางเป้าว่าปีนี้เราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคนดวงดีก็มีโอกาสสำเร็จ แต่ถ้าพื้นดวงเราไม่ให้ล่ะ เหมือนที่ที่ฉันบอกว่าเราโชคดีมากที่รู้พื้นดวงชะตาของตนเอง แล้วเราตั้งใจที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในแผนในการวางเป้าบางสิ่งบางอย่าง แม้จะไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก้าวที่หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น เริ่มจากก้าวแรกเสมอ ในช่วงต้นเดือนมกราคมก็คือขอใช้หลักเกณฑ์ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ส่องแสงสว่างไปตรงไหน ก็จะให้เรือนภพนั้นเกิดการสปาร์คแล้วก็ทำหน้าที่ วันที่ สิบสี่ มกราคมนะคะ สิบสี่ มกราคมจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่เรือนภพที่ สิบ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษของท่านเป็นอย่างไร เรือนภพที่สิบเป็นเรือนภพที่สำคัญมาก มันคือเรือนภพแห่งการกระทำ อย่าลืมถ้าเราใช้ทฤษฎีของหลักพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง การกระทำของเราแบ่ง แบ่งได้กว้างๆ คือบุญกับบาป ดีกับชั่วนะคะ แล้วบุญกุศลกับอกุศล ถ้าบอกว่ามันจะเป็นกลางๆได้หรือไม่ ถ้าบอกว่าการกระทำสามทางนะคะแล้วโดยเฉพาะคำว่ากายวาจาใจแต่เรือนภพที่สิบ นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษมันคือเรือนแห่งการกระทำกระทำด้านอะไรเมื่อดาวยกเข้าในวันที่สิบ สี่มกราคม หนึ่ง สำหรับใครที่ต้องการหาโอกาส ถ้าใครต้องการหาโอกาส มันมีสิทธิ์หรือไม่ บอกเลยว่าการเดินทางของดาวราหูซึ่งจะยกเข้า สู่บ้านของตนเอง นะคะ ในวันที่ห้าพฤษภาคม ห้าพฤษภาคมดาวราหูจะยกเข้าบ้านตนเองห้าพฤษภาคมหกแปดเวลา เก้าจุดสี่สี่ น.เก้าโมงเช้าเกือบสิบโมง ถ้าปฏิทินเข้าคำนวณไม่ผิดนะคะดิฉันก็ไม่ได้คำนวณเองนะคะไม่ได้ไม่ได้ศึกษาภาคคำนวณศึกษาแต่การภาคพยากรณ์ ดังนั้นถามว่าในวันที่สิบสี่มกราคมซึ่งดาวอาทิตย์นะยกเข้านะคะดาวอาทิตย์ส่องสว่างในเรื่องของการทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างในการที่คุณเนื่องจะหาโอกาส หาโอกาสท่านเตรียมแผนที่จะหาโอกาสด้านใด สอง บางคน การเงินใหม่เอ้ยการเงินที่อยากจะร่ำรวยขึ้นบางคนการงานใหม่ บางคนสร้างภารกิจบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะต่อยอดให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองขึ้น เห็นแนวทางไหมคะ เห็นแนวทางไหม แต่ ในเมื่อดาวหลายหลายดวงอะค่ะ มันเดินผิดปกติอยู่แล้วก็ดาวแห่งความสำเร็จของท่านคือดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจนถึงวันที่สิบสามนะคะจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวความสำเร็จของท่านนะคือดาวพฤหัสบดี ดาวตัวหนึ่งบอกว่าโอกาสมาแล้วนะ จงสร้างโอกาสเสีย เฮ้ย พูดไม่เพราะ คือหมายความว่าจงสร้างโอกาสที่จะเจริญเติบโตเข้าใจไหมคะ จงสร้างโอกาสซะเอออย่าใช้คำว่าโอกาสเสียมันไม่ก็จะน่ารักเท่าไหร่มันเป็นคำพูดเล็กๆอะค่ะแต่การตีความของคนไม่เหมือนกัน นะคะ ในเมื่อดาวโอกาสบอกว่าโอ้จงสร้างงานนะ งานภารกิจอย่าว่าแต่งานเลยเพราะว่ามนุษย์ตั้งแต่เช้าจรดเย็นมันทำหลายภารกิจในเมื่อมันมี บางสิ่งบางอย่างมา ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กว่าไอ้สร้างภารกิจได้แล้วนะตอนนี้ แล้วดาวที่เป็นดาวแห่งความสำเร็จคือดาวพฤหัสบดีพักคืออาจจะเหนื่อยอาจจะงงแงงถ้าเป็นคนอาจจะอยู่เฉยๆเฉยๆช้าๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่หลังจากวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันวาเลนไทน์พอดีถ้า ตอนนี้มกราคมเรียกว่าโอ้โหดาวมาบอกละปฏิกิริยาที่จะต้องทำโน่นทำนี่ทำนั่นคุณก็ลงมือทำ ทำ แล้วดาวราหูซึ่งเข้าบ้านตนเองส่งเสริมนะคะส่งเสริมให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษมีบางสิ่งบางอย่างที่ แต่ ขึ้นอยู่กับ หนึ่งพื้นดวงของแต่ละบุคคลข้อสอง วันเกิดแต่ละคนว่าราศีเมษคนเกิดวันอาทิตย์ โอ้ จับแค่ดาวราหูตัวเดียวเจริญรุ่งเรืองแน่เลย มีมากบารมีแน่เลยค่ะจะลงสทสคสคสท ใครจะลงระดับผู้บริหารใครจะไปต่างประเทศ ใครจะโอ้โหสร้างความเจริญเติบโตหรือแม้แต่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองคนเกิดวันอาทิตย์ ดาวราหูเป็นต่อเพื่อนในระดับที่สูงมาก คนเกิดวันจันทร์ ลงมือสี่ตอนนี้สี่ปีหกแปดสี่วางแผนไว้แล้วว่างานฉันจะต้องนำมาซึ่งโชคซึ่งลาภซึ่งโอกาส หรือการขยับขยายภาระในเรื่องของงานบางสิ่งบางอย่างจะนำพาให้คุณสูงขึ้น ลงมือได้เลยนะคะ คนเกิดวันอังคาร ความมั่นคงแข็งแรง จะสร้างอะไรล่ะ คุณจะสร้างอะไร นะคะจะสร้างอะไร ดาวมันอยู่ในสถานะที่โอกาสที่จะพรั่งพร้อมไหม หรือบางคน เอาเงินไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางซื้ออะไรไหมหรือจะจัดตั้งบริษัทจัดตั้งร้านค้าหรือจะทำอะไรก็ได้ที่จะขยายแผ่พันธุ์ความมั่นคงในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น คนเกิดวันพุธกลางวัน เงินโชคลาภลอย ถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เป็นต่อเพื่อนที่สุด คือคนเกิดวันพุธกลางวัน แต่อย่าลืม คุณจะฟังฟังหมอดูแล้วเฮ้ยคึกคักคึกคืนอย่างเงี้ย วาสนาเรา หนึ่งเต็มสิบสองเต็มสิบสามเต็มสิบสี่เต็มสิบห้าเต็มสิบหกเต็มสิบหรือสิบเต็มสิบวาสนาเดิมของเรา โอ้อาจารย์บอกว่าจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่โอ้ทุ่มไปกะจะเอารางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านเกิดตัวเองได้แค่สองตัวล่างละคะ เกิดตัวเองมีบุญแค่สองตัวล่างอย่างเงี้ยแต่เอาหน้า ขอให้เป็นบุญกุศลถ้าบอกว่าโอ้โห ชีวิตมีหนี้มีสินล้มลุกคลุกคลานมาตลอดเกือบสิบปีนี้โง่พงาบพงาบพงาบบ้านก็ถูกยึดรถก็ถูกยึดผัวเมียก็แยกครอบครัวก็แตกสารพัดอย่างละ เบิกบุญ คำกล่าวเบิกบุญ ที่ทำให้ เรามีความหวัง การไปขอพรก็ขอได้ นะคะขอพรก็ขอได้ แต่ เหมือนที่บอกอย่าลืมพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ คนเกิดวัน พฤหัสบดี คือ การเกิดวันพฤหัสบดี การที่ดาวราหูเข้าเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะหายป่วยก็ได้ บางคนคำว่าป่วยมันมีป่วยกายกับป่วยใจ บางคนเกิดป่วยกายอยู่ ก็อาจจะได้หยูกยาดีเจอหมอ บางคนป่วยใจอยู่บางเรื่อง มันอาจจะมีหนทางบางสิ่งบางอย่างให้รู้สึกฮึดสู้ หรือมองหน้าลูกหน้าเมียหน้าผัวหน้าพ่อหน้าแม่ มองหน้าตัวเองในกระจกเฮ้ยฉันต้องสู้นะฉันต้องลุยนะฉันต้องแข็งแกร่งขึ้นนะ หรือฉันเตรียมแผนที่จะขยายบางสิ่งบางอย่าง ก็ ขึ้นอยู่กับชีวิตส่วนตัวของแต่ละบุคคลแล้วล่ะค่ะ คนเกิดวันศุกร์ ไม่น่ารักเท่าไหร่การที่ดาวราหูยกเข้าบ้านตนเอง แต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะหนักเบามากน้อย ดี ดีนิดนึงหรือเสียมาก หรือมันมีเหตุแห่งทุกขลาภก่อนอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็บอกเสมอว่า ยังไงก็ต้องตั้งรับ ยังไงก็ต้องตั้งรับ เหมือนการที่ดาวเสาร์ยกเข้าสู่ราศีมังกร นะคะ ช่วงแรกๆก็มีดิฉันคนเดียวที่บอกว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีคือคนที่จะต้องได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดมากแต่ตอนเนี้ยดาวราหูเข้าบ้านตนเองคนที่จะต้องได้รับบทเรียนคือคนเกิดวันศุกร์ซึ่งมันน่าเป็นห่วงชีวิตครอบครัวของดิฉันมากมีวันศุกร์อยู่ถึงเจ็ดคน แต่ในฐานะ ที่เข้าใจเรื่องกรรม กรรมคือการกระทำจากอดีตชาติ นะคะแล้วก็ส่งผลในปัจจุบันชาติมันก็พูดยากว่ามันจะห้ามกรรมได้เพียงใด ก็ขอให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ถ้ามันอะไรที่ต้องสูญเสียถ้ามันอะไรที่ต้องต้องเรียนรู้บ้าง หรือถ้าอะไรจะต้องเอาความทุกข์แลกความสุขก่อนไหมหรือบางสิ่งจะต้องเสียไปแล้วได้บางสิ่งกลับมา ก็ขอให้ทุกคนรอดปลอดภัยกันค่ะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์บารมีจะยิ่งใหญ่นะคะคนเกิดวันเสาร์ชาวราศีเมษลัคนาเมษถ้าจะเตรียมการทำอะไรก็ก็ขอให้ก็ขอให้ลุล่วงนะคะแต่ดาวราหูมันเป็นพิษอยู่บ้างสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ก็ขอให้ทุกคนระแวดระแวดระวัง คนเกิดวันพุธราหูคนเกิดวันพุธราหูตัวคุณเองกับคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัว อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดียิ่งขึ้น คุณก็อาจจะถูกเลิกกดขี่กดดันข่มเหงหรืออยู่ในสภาวะการที่มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ชีวิตก็อาจจะขยับขยายขึ้นอันเนี้ย คือการที่ดาวบอกว่าตัวหนึ่งบอกว่าเอามันเข้ามาแล้วนะ นะคะเข้ามาแล้ว ในเรื่องของ การที่จะทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างให้ลุล่วงให้เจริญเติบโตหรือทำตามแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ ชีวิตมนุษย์ มันไม่จบไม่สิ้น ฟังดูแล้วเหมือนจะดูดี เผอิญดาวแห่งความสำเร็จของท่านหลังวันที่ สิบสาม พฤษภาคม อยู่จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสาม พฤษภาคม หกแปด จนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวแห่งความสำเร็จของท่านเข้าสู่ตำแหน่ง ที่เสื่อม เห็นไหมคะ โอดาวราหูเข้าบ้านตนเองนะ ยิ่งช่วงหนึ่งอะสิงหาพฤษภาสิงหาจนถึงสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราหูกับเสาจรเจอกัน มันคือการมากบารมี มันคือของใหญ่ๆ มันคือชิ้นใหญ่ๆ แต่ดาวความสำเร็จของท่าน ดันเข้าตำแหน่งประ มันหมายถึง มันจะต้องมีสิ่งแลก ขอใช้คำว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ต้องแลก ขอให้เตรียมตั้งรับ ว่า ถ้าดาวจะเอาของใหญ่เอาบุญบารมีเอาบางสิ่งบางอย่างมาให้นะคะ แต่ดาวอีกตัวนึงโอ้ยอ่อนกำลังเหลือเกิน อ่อนกำลังเหลือเกิน คนเกิดวันอาทิตย์ แลกกับความยิ่งใหญ่มันคือการที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยมาก คนเกิดวันอาทิตย์ จะแลกความสำเร็จแลกความยิ่งใหญ่นั้น คุณต้องจ่ายด้วยความมานะและเพียรพยายาม แต่ดาวตอนนั้น คือเหมือนคุณจะหมดพลัง ดูแลตนเองถ้าจะทำอะไรก็แค่อย่าหักโหม หรือถ้าหักโหมมันจะเป็นต้องหักโหม มันพักได้ไหม คนเกิดวันจันทร์ ถ้ามองภาพรวมกว้างๆอ่ะ สมมุติจะเอาเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่าง แต่ขายทรัพย์สมบัติหรือเปล่า ขายที่ขายทางขายบ้านขายรถหรือเปล่า หรือบอกว่าจะเก็บงานบางอย่างไว้ แต่ต้องเอาบางอย่างออกไปจากชีวิตเพื่อที่จะให้ตัวเองเดินหน้า คนเกิดวันอังคาร กำลังจะสร้างความมั่นคงแข็งแรงความมั่นมั่งคั่งใช่ไหมคะ แต่ อาจจะต้องจ่ายเป็นเงิน หรือ จ่ายด้วยความสุข มันเหนื่อยมากมันหนักมากกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวขาดความสุขแต่มองเห็นแล้วโอ้โหปราสาทราชวังของเรากำลังเจริญเติบโตงานของเรากำลังเจริญเติบโต หรือเราต้องลงทุนเอาเงินก้อนใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าลงทุนไป ขึ้น อยู่กับพื้นดวงลงทุนแล้วสำเร็จหรือเปล่า คนเกิดวันพุธกลางวัน การเงินเป็นต่อเพื่อนเลยการเงินการโชคการลาภใครบอกว่าโชคลาภอย่างเงี้ยโชคลาภเป็นไงคะอย่างเงี้ยไอ้ถามโชคลาภโชคลาภกันนะคะ ลองดูซิว่า ในเมื่อ เอาอย่างนี้บ้านเราเล่นใต้โต๊ะกัน บ้านเราเป็นประเทศที่คอร์รัปชันเยอะ ในหน่วยงานในองค์กร <laughs> ในระบบอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่าคุณจะเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างแลก หรือ บางคนจะต้องลดทอนอีโก้อัตตาตัวตนลงแล้วจะได้สิ่งนั้นสมมุติกำลังจะได้มรดกกำลังจะได้มรดกโอ้เคยห้าวหาญใหญ่เลยโอ้ อ่อนน้อมถ่อมตน ลดอัตตาอีโก้ตัวตนลง หรืออยากจะได้ความสุขดาวมันบังคับว่าเธอจะได้ความสุขแล้วล่ะแต่เธอต้องเสียบางอย่างไง ก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าคนเกิดวันพุธกลางวันของพวกคุณน่ะ คุณจะลดอะไรลงแล้วได้อะไรขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดี เหมือนที่บอกว่าสภาวะชีวิต บางคนหายเจ็บหายไข้หายป่วย หรือบางคนจะขยายบางสิ่งบางอย่างขึ้น แต่ อาจจะไม่มีใครเข้าใจคุณก็ได้ โดยเฉพาะคนในครอบครัว อาจจะไม่มีใครเข้าใจคุณ หรือ ถ้าบอกว่า มันกำลังจะทำไปได้ดิบได้ดีบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันมีเรื่อง ที่ทำให้เราอะค่ะ อาจจะสะดุด ใช้สติ พิจารณาใคร่ครวญ แล้วที่สำคัญ ลองดูสิ ว่า ถ้าคนข้างตัวคนใกล้ตัวหรือใครไม่ได้สนับสนุนเราอะแต่เรากำลังเจริญเติบโตอะค่ะ เหมือนที่บอกว่ามันจะได้อย่างเสียอย่าง เอาคำนี้ไปปรับใช้กับช่วงชีวิตที่มันยุ่งเหยิงนะคะ จะได้เจริญเติบโตกัน คนเกิดวันศุกร์ อืมพูดยากจังเลย พูดยากตรงที่มันเป็นคำทำนายด้านลบ ดิฉันชอบมาก คนที่มาตรวจดวงด้วยเปิดดวงกันครั้งแรกหรือคนที่มาดูดาวจรนะคะ ดวงเขากำลังดีอ่ะ ดิฉันรู้สึกโล่งอกดิฉันรู้สึกโล่งใจ หรือพื้นดวงบางท่านน่ะ สะบักสะบอมมาแล้วข้างหน้ามันคือแสงสว่าง ดิฉันรู้สึกโอ้ โล่งมากในการทำนายคนลักษณะนั้น เพราะ เจ้าชะตาจะได้ไม่งอนไม่โกรธไม่เกลียด ไม่อาฆาตพยาบาท หรือ มันไม่เป็นกรรมต่อกัน หลายท่านเข้ามาตรวจดวงด้วยเพราะต้องการฟังความจริงของชีวิต แล้วดิฉัน เวลาโอ้โหคนเกิดวันศุกร์ตอนนี้กำลังแย่เลยนะ แล้วดาวช่วยเหลือดาวบุญกุศลดาวสติปัญญาดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวครูบาอาจารย์ ก็ดันเสื่อมอีก ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่ง คนราศีเมษลัคนาเมษเป็นสายแบบ อัตตาอีโก้ตัวเต็มตัวตนเยอะสายพลังงานไง ฟิวขาดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้เรื่องบานปลายได้ ขับรถขับเรืออยู่โอ้โหวันนั้นปาดกันไปนิดนึงอย่างเงี้ยของขึ้นอย่างเงี้ย ขอฝากเรื่องสติ ไว้ให้มั่นสำหรับคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ บางสิ่งบางอย่างจะสุด สุขภาพไหมหัวสมองไหม ปวดหัวตัวร้อนไหม สุขภาพกายสุดบางคนบางคนจะสุขภาพจิตสุด หรือ ถ้าบอกว่าโหกำลังบารมีกำลังมาเลยนะเนี่ยเหมือนที่บอกว่ามันต้องได้อย่างเสียอย่างต้องแลกแล้วถึงจะได้ ก็ บำรุงตัวเองหน่อย ไปไหนมาไหนก็สูสีกับคนเกิดวันศุกร์ไหมอย่าขาดสติ นะคะอย่าขาดสติ หรือถ้าจะมีเรื่องมีราว หรือผู้ใหญ่ไม่อุ้มชูไม่เอ็นดู หรือบุญกุศลไม่ช่วยเหลือก็ ดูแลตนเองให้ดีที่สุดอย่างน้อยอะค่ะมันก็ยังเบากว่าคนวันศุกร์เยอะเลย คนเกิดวันพุธราหู ในการเดินทาง ของดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีเมถุน คนที่โชคดีอันดับหนึ่ง คือคนเกิดวันพุธกลางคืน ดังนั้น ถ้าจะเคลียร์อะไร ถ้าจะสร้างอะไร ลุยเลยนะคะ แต่ขอแต่หน่อยแต่หน่อยว่า เหมือนบางคนทำอะไรแบบเดียวกันกับเรา เขาสำเร็จ แต่เราเจ๊ง เข้าใจไหมคะ วาสนาคนเราไม่เท่ากัน หรือ ทำไม ดูชีวิตเขามัน มันก็เกิดมาใน หรือเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ยค่ะชีวิตเขาล้มเหลวจังเลย แต่เราระดับเดียวกันเราขึ้นอย่างนี้เป็นต้น มันอยู่ที่ พื้นชะตา <coughs> ที่แบกมาจากวันเกิดเป็นหลัก ดาวที่เอามาจากวันเกิดมันคือผลสรุปการกระทำจากชาติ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 ไหนก็ไม่รู้แต่เราไม่มีร่างนั้นแล้ว ปัจจุบันเราอยู่ในร่างใหม่แต่ดวงอ่ะคือดวงเดิมอะค่ะ ที่เขาสรุปผลไว้ให้ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าคนเกิดวันพุธราหูโชคดีโอมากมายก่ายกองเลยโอ้โห set up ชีวิตตัวเองได้ยอดเยี่ยมมากจะเจริญเติบโตอยากจะไปไหนก็ไปเลยจะเคลียร์อะไรก็เคลียร์กับใครเลย เจ้ากรรมนายเวรเข้าส่งเสริมสนับสนุนให้สำเร็จ แต่ สำเร็จมากสำเร็จน้อยก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลนะคะ จะมาหัวเราะเยาะดิฉันไม่ได้ สุดท้ายแล้วมันก็ไปที่พื้นดวงชะตาส่วนบุคคล ข้อต่อไป นะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวภารกิจหน้าที่การงานของท่านดาวเสาร์ คนอื่นเขาทำน่ารักน่ารักทำไม่เป็น การที่ ดาวเสาร์คือดาวภารกิจหน้าที่ก่อนงานงานของท่านพัก คืออยู่นิ่งๆอืดๆเฉยๆอะค่ะช่วงหนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนหกเจ็ดแต่ตอนนี้ท่านก็เดินหน้าในระดับหนึ่งแต่ว่าเหมือนที่บอกว่าวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ภารกิจของท่านเข้าในที่อับซึ่ง คลิปเหล่านี้ทำไว้แล้วนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ฟังคำทำนายอีกทีหนึ่ง ดาวราหูเข้าบ้านตนเอง มีโอกาสโชคดี เพราะดาวราหูอยู่ในที่ดี แต่โชคดีมากโชคดีน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลแล้วโชคดีเรื่องอะไรอีกเข้าใจไหมคะยกเว้นคนเกิดวันศุกร์เท่านั้น ที่จะต้องแลกอะไรบางสิ่งบางอย่างหน่อยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวภารกิจหน้าที่การงานการการกระทำเนี่ยค่ะเข้าสู่ในที่อับ ดังนั้นมันก็ยังจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ กดดัน กดดันในระดับหนึ่งแต่ ในเมื่อ ดาวอาทิตย์เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ กำลัง จะพาท่านเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างคนเกิดวันอาทิตย์ตัวเองนะคะจะต้องลุยคนเกิดวันจันทร์เรียกว่า อยู่ในข่ายที่ ทุกขลาภ บางสิ่งบางอย่างที่ได้ทำ ถ้าตกผลึกจากปัญหาเป็นปัญญาอาจจะก่อร่างสร้างตัวแล้วขยายบางสิ่งบางอย่างเหมือนตอนที่คลิปตอนต้นเรื่องของดาวราหูคนเกิดวันอังคาร ถ้าจะมีชื่อเสียงบารมีสนับสนุนหรือผู้ใหญ่สนับสนุนหลังวันที่สิบสี่มกราคมไปเลยนะคะจะติดต่อเจรจาจะคอนเนคกับใครหรือเรารู้สึกว่ามีคนเข้าหาเรามามากมายเราจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างตัวเองได้อย่างไรคนเกิดวันพุธกลางวันคือโหความมานะพยายามเลยกำลังตั้งเป้าเลย plan ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฉันจะต้องเจริญมั่งคั่งขึ้นแล้วการเงินการทองจะหลั่งมาเทมาเหมือนดวงดาว <laughs> ที่รออยู่อย่างเงี้ยค่ะ ลุยค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดีถ้าจะเอาเงินเอาทองเอาโชคเอาลาภเอาบางสิ่งบางอย่างไปลงทุนโดยเฉพาะสายนักลงทุนถ้าจะเอา หรือไม่ก็จะเคร่งครัดเคร่งเครียดในการที่จะเจริญก้าวหน้าหน่อยก็ขอให้สำเร็จคนเกิดวันศุกร์ตอนนี้ค่ะ คุณเห็นบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะ คุณเห็นบางสิ่งบางอย่างละ แต่มันจะสำเร็จหรือไม่เหมือนที่บอกว่ามันมีดาวขวางอยู่นะคะดาวขวางอยู่ ก็ขอให้ขอขอให้ผ่าน ขอให้ผ่านด่านคนเกิดวันเสาร์โอ้มานะอุตสาหะพยายามเลยลุยเลยสู้เลย โน่นนี่นั่นเลยหรือมีภารกิจมากมายก่ายกองเตรียมตัวเลยนะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันพุธราหูอำนาจวาสนา อำนาจวาสนาเห็นไหมคะ ดาวมาช่วย set up ทำให้เห็น หรือบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเจริญรุ่งเรืองหา ก็ขอให้ต่อยอดชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีๆล้มลุกคลุกคลานมามากละปวดหัวมามากละโดนคดีมามากละ ก็ขอให้เป็นคราวบุญกุศล ของชาวราศีเมษที่เกิดวันพุธกลางคืนแล้วก็ของทุกท่าน สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ